อีกหนึ่งงานค่ะที่มาร่วมแสดงกับคุณแอนอรดีนะคะ ใน MV เพลง She Serve นะคะ สวัสดีค่ะ ห้องแต่งตัวทางไหนคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่วิกกี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้องหลิน คุณแอนเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ไปเอซี่ดีซี่หัวตามา สวัสดีค่ะ ป้าว่าแกแถ
พี่บิ๊กฉันไม่ไหวแล้ว
ไม่ทำอะไรเลย
พี่บิ๊กไหวไหมกินข้าวยัง
เป็นยังอยู่
นี่เจ้าเด็กเสร็จแล้วแต่แม่สิบปะปะปะ จารีฮาว
บอกภาษาอหย่าง
คอนเฟคชนีจริงไงพี่บิ๊กรู้จักไหมเม็ดอัลมอนด์น่ะเม็ดชิมคาเดเคียว
ม้อยถามมาหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างขึ้นมาประกวดค่ะ คนเป็นคนผู้ใดเป็นภาพประกวด
อินารา ล่าสุดวันแม่จะจัดประกวดนาราเป็นสปอนเซอร์หมดเลย
เออไป
เงินรางวัล200,000อินาราออกมา 200,000กันเลยว่าโอเคจัดที่ลาน
ประกาศนี่อย่าง มีอะไร
ฮะ
มีสิ่งอย่าง
มิสเตอร์วันแม่
มีอะไร ผู้ใดมักแฮ
สมัครเฮนารามาประกวด คือก็ อีกสักพักมิสเตอร์วันแม่เสร็จก็อะไร
แห่ต่อแห่ กะแห่มิสเตอร์
แห่ออกไป ออกพรรษาเขาแห่อะไรกันไรเรือไฟหรอ
แห่เทียนไงอะไรเรือไฟเออ
วาย
อะไรเรือไฟ
วายต้องจัดไหมล่ะพี่บิ๊ก เอาตรงๆว่าคอยสิถามจะว่าขันเคยจันมังไฟอยู่พัทยาจะเอาสิมาบอก
กสิริมาต้องมันจะมวน กระเทยพัทยาก็ต้องร่วมตัวตัวบาทนี้ กองยาวประบาทนี้
มา ที่สุดเปิดร้านแตงโมเซเวอร์บอกเลยว่าเดือนหน้า
มีอย่างงั้นบ่
นาสิ จ้างสินไส้
ปาด
แล้วก็เป็นฟิวแฮแบบ แห่แบบว่าแก้วกัลยาศรัทธาธรรมอย่างแห่ออกมาเป็นขบวนแล้วก็หนาละ
พวกได้เป็นแก้วกัลยาป่ะนี่
อีโม
เอาละค่ะ นักวอลเลย์พร้อมแล้วค่ะ
เต็มตัว
ชื่อบอกมา
พี่ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดร.สมชาตินะคะมาเป็นนักกีฬาให้กับ MV เพลง She Serve นะคะ สวัสดีครับผมดร.สมชาติ เราเป็นนักวอลเลย์ทีมสีแดงนะคะ สีแดงเรามีใครบ้างคะมาดูหน่อยค่ะสีแดงค่ะ ใครเป็นหัวเสาคะ เลิศ
หัวเสา
ใครมือเซตอันนี้คือหัวเสานะคะ
หัวเสา
นี่ตำแหน่งอะไรคะ
เสิร์ฟ
เสิร์ฟค่ะ
อันนี้ตำแหน่งอะไร
อันนี้คือ ลิเบอรันนะคะ
คืออะไรแม่ลิเบโร
ลิเบโร
ลิเบโรคืออะไร
รับอิสระ
ที่สายตา
เออ
เก่งมากค่ะ
ทีมเขาเหรอ
ทีมหนู
อ๋อโอเคทีมเราสีแดงฝาก
แดง
ผู้ชมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ฝากนะคะฝากสีแดงน้ำกันด้วยจ้า
จ้าสาม
นักกีฬาประกบจ้า
นักกีฬาประกบ
รอบก่อนด้วยจ้า
ฝากแบบว่าร้อง sample เพลงชีเสิร์ฟเมื่อกี้ที่ได้ฟัง
ก็ จากปานาที่ไม่ว่าคำสุดท้าย
ถ่ายมาทั้งวันไม่มีเนื้อนี้เลย ใช่เหรอคะ
อันนี้เป็นท่อนแรปท่อนใหม่
อ๋อท่อนแรปมี featuring เอาคืนเข้าไปป่ะ
โอเคครับ
เอาไปดูน้องหลินหน่อยเพลงนี้จำเพลงพี่ได้ไหมเพลงอะไร
เพลงอะไร
รั่วแม่
แม่เล็ก
แม่เล็กอะไร
แม่เล็กใหญ่
แม่เล็กใหญ่รั่วแม่เล็กแซก
แซก
จะได้ไหม
เรื่องอาหาร
และตอนนี้กำลังจะเข้าเซตนะคะวันนี้บิ๊กกี้รับบทเป็นนักวอลเลย์กับคุณแอนอรดีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแอนผอมมากแอนทุกจอยดีแถบป๊าดอันนี้คือเลข69
Lucky number ของฉันเอง
เหรอก็ไอชื่อไอจีอะไรนะแอนอรดี69แล้วนี่เคยทวงแอนว่าแอนเธอก็เสีย69เพราะว่ามันเป็นเลขกระเทยมาก
แล้วมันไม่เยบี้ก็69อะไรสักอย่างเหมือนกันฉันจำไม่ได้คุยกับนาง
ว่าทำไมถึงจะเลข69ใช่ไหม
จริงคือแอนเกิดวันที่6เดือนกันยายน
อ๋อจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรแค่นั้นเลย
ไม่เกี่ยว คิดว่าเรื่องอะไรเนี่ย
เอากระเทยมัน
กลับไปกลับมา
แมนกระเทยมากลับไปกลับมา
ฉันเกิดวันที่6เดือน9
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
มันก็เป็นมันก็ถือว่า คือมันเป็นวันของเราอะเนาะเป็นวันที่ดี
แต่กระเทยมันคิดลึกเนาะ
พ่อกับแม่เราให้กำเนิดมาแล้วเราก็ต้องแบบ
อุ้ยไฟมาแล้ว
ใครให้ตาลมา ไม่มีใครให้ตาลมา ไม่น่าเลย
ทำไมตาลมาแล้วไม่มีอะไร
ไม่น่าเลย ไม่น่ามาเลย
มาได้
ต้องมีคนสวยๆมาบ้างนะคะ
เอาทีมฉันล่ะ
เอาทีมเรา
ทีมเธอก็หลินไง
ทีมฉันก็หลินแล้วก็มีย่าไงแล้วก็บิกกี้ไง
พี่เขาสีน้ำเงินเขาทีมเดียวกัน
คือจริงๆแล้วอะชีวิต MV เพลงนี้มันเป็นชีวิตเพลงของพี่แอนอรดีนะคะตอนที่เรียนอยู่อาแบกซึ่งรับบทนางเอก MV โดยเมย่าสันสัน
ส่วนน้องหลิน
ส่วนน้องหลินเป็นแตงโมแตงโมคือเป็นเพื่อนตีกัน
อันนี้เป็น
ไม่แต่เขาเข้าทุกฉากเลยวันนี้
ก็ใช่ วันนี้นะรวมฉากที่เต้นกับฉากที่ล้มลงไปอ่ะอย่างละ50ตอนนี้ต้นกบล้าวหมดแล้ว
ทำไมถึงเลือกเป็นหนูนะ
ไม่ทีแรกอะบอกว่าพี่โบ ให้ใครดีพี่โบแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วยโอ้โหถ้าเกิดเต้นขนาดนี้ต้องมีแบบ มี
สนใจฉันหน่อยทุกคนไม่มีอะไรมากวันนี้ก็รู้สึกยังไงกันบ้าง
เออ
นี่ไงล่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหโอ้ยแล้วมันกินโอ้โห
เร็วมันเป็นสนีจริงแอปอะไรก็อร่อย
อันนี้คืออะไรคะ
อะไรอ่ะ
คนที่เขา
ยืนเรียงตรงนี้ก่อนอันนี้คือตำแหน่งที่จะเล่นวอลเลย์บอลนะ action เริ่มจากตรงนี้ ครับ มา กล้อง Action.
เลิกกองแล้วค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพลงชีเสิร์ฟของคุณแอนอรดีนะคะ
เย้
ฝากด้วยเพลง
ชีเสิร์ฟ
ร้องหน่อย โอ้ยนั่นชีเสิร์ฟอีกแล้ว
เต้นสับบัดทิ้งงัดมาหมดต้องอวยยศให้นาง
เออเอาเซ่
สร้างตำนานชีเสิร์ฟ
เอาเซ่
มันจะติดปากไหม
พ่วงกับก็เอาเซ่เอาเซ่เดี๋ยวฉันก็เอาเซ่อยู่ดี
เอาเซ่
เออโอเค ฝากติดตามด้วยนะคะ เพลงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ วันที่ 8 เดือนสิงหาคมนี้
ว้าวใกล้แล้ว เร็วมากค่ะ
เร็วมากเราไม่ได้รีรอรั้งรอ
ว้าว You can hold my hand nothing to beat to get you Let's start
โตเกียวมิวสิกร้องเพลงนี้ด้วยนะคะ
ได้สิจะไปเลี้ยงน้องแน่นอนค่ะ เอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วเป็นไงคะ
รอติดตามผลงานพวกเราได้เลยนะคะ ถึงแม้วันนี้แตงโมจะได้ออกแค่ฉากเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าช่วยเพื่อนได้
ออกใส่เลยเต้นเยอะมากค่ะ
อ๋อเหรอโอเคโอเค ก็รอติดตามผลชีเสิร์ฟนะพี่บิ๊กเนาะ
ชีเสิร์ฟ
แอนเนี่ยเป็นเพื่อนเราไม่มาช่วยก็ไม่ได้
แม่นใครมาก็ต้องมา
ทำอะไรก็คือการ support กันไปเลยค่ะลุยสุดฤทธิ์พี่ปิงว่าไงพี่ปิง
ปิงปิดท้ายปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
จะบอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนนะคะเพราะวันนี้พวกเราเต็มที่มากๆเลยเราก็อยู่กันตั้งแต่เช้าเลยนะคะแล้วก็พวกเราแบบใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมา แล้วเราอยากให้ MV เพลงนี้ออกมาได้ดีจริงๆ แล้วก็ทำกันเต็มที่จริงๆ ทุกคนมาจากแบบทุกสารทิศเพื่อจะมา support พี่แอนด้วย
เพราะความรักเป็น MV ที่เกิดจากความรักและเพื่อนมิตรภาพ
ถูกต้องแล้วก็
เพราะฉะนั้นแล้วแชร์เพลงนี้แล้วก็ดูคลิปนี้ด้วยแล้วก็แชร์ด้วย
ใช่
กดติดตามช่องบิกกี้และอย่าลืมช่องเลยค่ะ
ปิงลี่เฟมัสค่ะ
ปิงลี่เฟมัสนะคะ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์กัน
ได้เลยค่ะพี่ปิงลี่เจอกันค่ะ บ๊ายบายโอ้ยแล้วชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเสิร์ฟกันแล้ว